สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้พบกับคุณครูอีกครั้งนะครับ ในตอนนี้นะครับคุณครูจะพูดให้น้องๆฟังนะครับ ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีผลต่อโลกอย่างไรนะครับ ในวิทยาศาสตร์นะครับเป็นผู้ใฝ่รู้นะครับ อยากรู้จึงได้ศึกษาค้นคว้าอยู่เสมอ จนได้องค์ความรู้ใหม่ๆมากมายนะครับ ซึ่งพัฒนามาเป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ทำการค้นคว้าจนได้รับความรู้เรื่องพลังงานนะครับ และตัวนำชนิดต่างๆ ก็ได้พัฒนาความรู้นี้ไปใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เช่นการสื่อสารนะครับ อาจจะเริ่มจากการสื่อสารทางสายไฟนะครับ เช่นโทรเลขนะครับ จนเปลี่ยนเป็นโทรเลขที่สื่อสารแบบไร้สายนะครับ โดยใช้คลื่นวิทยุนะครับ ต่อมาก็มีการพัฒนาเป็นดาวเทียมสื่อสารวิทยุสื่อสาร ซึ่งทำให้ทุกคนบนโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ คุณครูอยากจะฝากให้น้องๆนะครับ ลองไปอ่านเรื่องของดาวเทียมสื่อสารของไทยในหน้าที่ 17 ดูนะครับ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีผลต่อโลกอย่างไรนะครับ ประโยชน์ของวิทยาศาสตร์นะครับมีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ การค้นพบสมบัติของสารทำให้เกิดอุตสาหกรรมเคมีและอุตสาหกรรมอย่างอื่นนะครับ เช่น การถลุงแร่ให้บริสุทธิ์นะครับ ความรู้นี้ทำให้เราสามารถนำไปถลุงแร่เหล็ก ซึ่งถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ มากมายนะครับ หรือว่าการพัฒนาวัตถุวัสดุที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก วัสดุสังเคราะห์ ปุ๋ยเคมี สารกำจัดแมลงและสารกำจัดวัชพืชเป็นต้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนพัฒนาให้โลกเรานั้นมีความทันสมัยมากขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปนะครับของผลของการพัฒนาของวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศดาวเทียมนะครับ หรือการพัฒนาวัสดุเช่นพลาสติกเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วิทยาศาสตร์นั้นไม่ได้ให้แต่ประโยชน์นะครับ วิทยาศาสตร์นั้นในบางแง่มุมก็ส่งผลกระทบนะครับ อย่างมากมายมหาศาลต่อตัวเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ผลกระทบต่อร่างกายของเราโดยตรงนะครับ หรือผลกระทบต่อสังคมนะครับ ในหน้า 29 และหน้า 30 นะครับ จะมีตัวอย่างนะครับ การผลกระทบนะครับ ที่เกิดขึ้นจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ จาก อุบัติเหตุต่างๆ จากสารฆ่าแมลงนะครับ หรือจากการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ หรือเรื่องของรูโหว่โอโซนนะครับ เกิดจากการที่มนุษย์สังเคราะห์สารบางตัวขึ้นมาใช้และไม่ศึกษาผลกระทบให้ดีนะครับ เรื่องของแก๊สเรือนกระจกนะครับ เรื่องของ สารนะครับกันบูดนะครับ สารฆ่าแมลงในผักสดผักผลไม้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อตัวเราในชีวิตประจำวันนะครับ หรือจริยธรรมนะครับในการ ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ กับความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ในบทนี้นะครับน้องๆก็น่าจะได้ทราบคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ว่าวิทยาศาสตร์นั้นคืออะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับสาระของวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ส่งต่อๆกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตวิทยาศาสตร์กายภาพวิทยาศาสตร์โลกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้ทราบถึงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นที่มาทำให้เกิดเนื้อหาองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อมานะครับน้องๆก็น่าจะได้เรียนรู้ถึงผลกระทบของวิทยาศาสตร์ต่อชีวิตและโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบนะครับ ในด้านส่วนตัวในด้านชุมชนสังคมนะครับ และในด้านของโลกนะครับ แล้วก็ตัวอย่างของผลกระทบนะครับต่างๆ ตลอดจนการนำความรู้นะครับ ไปใช้งานให้เกิดประโยชน์เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับของบทที่ 1 ซึ่งคุณครูคงจะมีเนื้อหาที่จะนำมาพูดให้น้องๆฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะกลับไปอ่านหนังสือทบทวนนะครับ ในสิ่งที่คุณครูฝากไว้นะครับสำหรับตอนนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ